สบายดีพี่น้อง FC ส.อุบลคนมักม่วน สมาคมคอควนคอบั้งไฟกาบกล้วยทุกท่าน สำหรับคลิปนี้จะมาเฮ็ดเกี่ยวกับเหล็กแทงรู ที่มีบางท่านบางคนสงสัยว่าใส่หยังเฮ็ดแทนได้บ่ในกรณีที่บ่มีหรือว่าหาบ่ได้ นี่ถ้าบ่มีเหล็กแนวนี้ก็ แนะนำให้ใส่ไม้จิ้มฟัน หรือว่าไม้จิ้มแข้ว ที่มันเป็นไม้ไผ่ นี่ไม้ไผ่แหลมๆนะ ซื้อมาก็ได้ สิเป็นแหลมๆไม้ไผ่ สิมาแนะนำวิธีการเฮ็ด วิธีการเฮ็ดก็คือเฮาก็พันตามปกตินี่ล่ะ นี่ พันเข้าไป เอาขี้มือใส่ ขั้นตอนในการพันก็ตามปกติ ขั้นตอนในการพันตามปกติ หลังจากเฮาพันขี้มือใส่กาบกล้วยจั่งซี้แล้ว ก็ให้ใส่ไม้จิ้มฟัน จะสังเกตได้ว่าไม้จิ้มฟันนี่ มันจะเกือบๆเท่าๆกันกับเหล็กนะ ใส่ได้ นี่ ไม้จิ้มฟันนี่เสียบเข้าไปเลย เสียบก้นมันนี่ เสียบเข้าไปตรงๆ กาไว้นำ กาไว้ประมาณ เพราะว่าถ้าเฮาเสียบเลิกแล้ว เฮาสามารถถอนออกมาได้ แล้วก็รีดให้รูมันตันได้ แต่ว่าถ้าเฮาเสียบเข้าตื้น ถ้าเฮารัดยางแล้วเด้ มันสิเสียบบ่เข้านะ เสียบเข้าไปเผื่อก็ได้ นี่ เสียบเข้าไปประมาณ กะเอาน่ะ สมมุติว่าเฮาสิแทง 4 เซน 3 เซนก็แล้วแต่ นี่ ประมาณการ เฮาก็เสียบเข้าไปเลย เสียบก้นมันนี่ จับ มันสิเสียบง่ายๆ เสียบก่อนรัดยาง นี่ ให้เสียบก่อนรัดยาง เสียบแล้วก็อยู่ประมาณนี้ มันก็อยู่ประมาณ 4 เซน เสียบไว้ปุ๊บ เสียบคาไว้เลย นี่ หลังจากนั้นเฮาก็จั่งมารัดยางบาดนี้ ถ้าเฮารัดยางแล้วจั่งไปเสียบนี่ มันสิแทงบ่เข้า เพราะว่ามันแน่นนะ นี่คือวิธีหนึ่งในการแก้ไขสถานการณ์ หรือว่าหาวัตถุดิบที่มีตามมีตามได้ใกล้ตัว ดากสองรอบ รอบหนึ่งสองรอบก็แล้วแต่ขี้มือ ก็บอกกับพี่น้องไปแล้วว่า บั้งไฟกาบกล้วยที่เฮาสูตรสี่รูนี่ มันสิดิ้นหรือบ่ดิ้น มันสิขึ้นตรงหรือบ่ตรง มันอยู่กับแรงดึงของยางเท่านั้น ถ้าแรงดึงของยางพอดี บ่แน่นเกินไป บ่บีบ บ่รีดมันเกินไปนี่ มันสิขึ้นตรงๆ ขึ้นตรงเที่ยงที่ดีเลย แต่ถ้าแรงบีบของยางมากเกินไป มันสิดิ้น ออกจากข้างไปแล้ว มันสิขึ้นไปจักหน่อยหนึ่งบาดนี้ ช่วงเลาะหัวเลาะหยังมันสิดิ้น สิซักไปนะ เผลอๆนี่ก็ซักไปตั้งแต่ข้าง ถ้ามันแน่นหลายนะ ตัวนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งในกรณีเป็นการ ต่อยอด ในกรณีที่บ่มีเหล็กแทงหูนะเฮาใส่ไม้จิ้มแข้ว ก็ใส่ได้คือกัน รัดยางแล้วก็เหมือนเดิมรีด เนียง นี่มันก็จะอยู่ประมาณนี้ บาดนี้ยามเฮาสิจูดเฮาก็เอาคีมมาดึง นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ลำตัว ด้านนอก ด้านใน ก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าบ่มีเหล็กแนวนี้ก็ใส่ไม้จิ้มฟัน ลองเบิ่ง เป็นเทคนิคน้อยๆในการแก้ไข มันสิสูสีกัน ไปได้คือกัน หลังจากเฮาสิเอาไปจูดบาดนี้หลังจากเฮาเคี่ยนลำตัวแล้วเวลาสิเอาออกนี่มันสิดึง มันจะใส่มือดึงออกบ่ได้นะ นี่บางคนก็ดึงออกได้บางคนก็ดึงออกบ่ได้ มันจะต้องใส่คีมนี่ ถ้ามีคีมนี่มันสามารถดึงออกได้แล้วก็สามารถแทงเข้าไปได้อีกแต่ว่าบ่แนะนำให้แทงเข้าไปเพราะว่าไม้ไผ่นี่มันปอมันสิหักให้ดึงออกอย่างเดียว อย่าไปหมุน อย่าไปแทงเขาแล้วก็ไปหมุนเข้าไปถ้าใส่ไม้จิ้มฟันเสียบเพราะว่ามันสิหักค่าให้ดึงออกเลยนะนี่ดึงออกเลย มันสิดึงง่ายๆ นี่มันสิอยู่ประมาณเท่านั้น มันสิเข้าได้แค่นั้นถ้าดันเข้าไปปุ๊บนี่ ตัวนี้มันสิหักระบาดมันสิหักค่า ถ้าสิแทงซ้ำใดก็แทงซ้ำนั่นตอนแทงก่อนที่เฮาจะรัดยาง ดึงออกปั๊บ หูมันก็สิโกนโซโวอยู่ เฮาก็ใส่สนวนเข้าไปเลยบาดนี้ แล้วก็ไปจูดเลย นี่คืออีกวิธีหนึ่ง นี่ ใส่สนวนเข้าไปเลย ก็แล้ว ในการที่จะเอาไปจูดนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันบาดว่าสิเป็นจังได นี่คือการ ใส่ วัตถุดิบ ที่มีอยู่ทั่วไปบ่ต้องยุ่งยากนะ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งกันบาด อันเรียบร้อย เหมือนเดิมมื้อนี้ ก่อนสิจูดก็ตักเอาบั้งไฟกาบกล้วยบั้งละบาทซื้อของเขาเจ้ามาเทศอีกที่นึงมันได้ขึ้นสูงกว่าเก่าบ่ บางก้อนในสู้ค่าฐานโดยทีมงานไอ้หนุ่มรูปหล่อศิลปิทักษ์ก่อนที่ทำการจูด
เดี๋ยวนี้ ผมสิจูดให้
ไอ้จังสิทำการจูดไอ้ตัวนี้นะเอาเบิ่งเป็นจังได
ขอให้บั้งไฟกาบกล้วยบั้งละบาทขึ้นสูงลงซาๆทำคะแนนได้หลายๆ3 2 1ไป
บางก้อนในจูดอันตะกะแตนเต้นสูงกว่าเขาเจ้าว่า <laughs> บานนี้เขียดอีโมสิเต้นสูงกว่าบ่
เศร้าเศร้าเศร้า ทีมรถละ
เบิดแล้ว
ไปไกลโลด
นี่เบิ่งตัวนี้บัดนี้
เบิ่งของแท้นี่
ตัวนี้คือตัวที่ใส่ไม้จิ้มฟันแทง ตัวนี้เป็นการใส่ไม้จิ้มฟันแทง เบิ่งสิเป็นจั่งใด โดยศิลป์พิทักษ์เจ้าเก่าเป็นคนจูด ถ้าขึ้นก็อาจสิบ่เห็นเด้อนี่พี่น้อง เพราะว่ามันเหลื่อมตาใส่ตะเว็นนะนี่ ตะเว็นพอดีมันเหลื่อมนะ ขึ้นเป็นจั่งใด ตัวนี้คือไม้จิ้มฟันแทงรู
สอง หนึ่ง ไป
โอ้ โอ้ นะพี่น้อง พูดแล้ว โอ้
ข้อดีเป็นยังครับ
โอ้ย สุดยอดเลยแม่นบ่
อย่างเรียบร้อย
โอ้ย ขึ้นนิ่มขึ้นนวลดีเหลือเกิน
คุณนะ 60 สบาย ไป
โอ้ นะพี่น้อง พูดแล้ว โอ้
ข้อดีเป็นยังครับ